ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับผม Loonggunz อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่วงของลุงกะหล่ำไม่จำเจนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีเมนูดีๆ ที่จะนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกสำหรับเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้ก็คือ ข้าวดอกกะหล่ำต้มไก่นั่นเองครับ ส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันทีละอย่าง แล้วไปชมขั้นตอนของการทำพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลย เอาละครับเพื่อนๆ แล้วก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนูข้าวต้มไก่ดอกกะหล่ำกับครัวลุงกะหล่ำไม่จำเจนะครับ ก็หน้าตาออกมาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวต้ม ดอกกะหล่ำจานนี้ก็เป็นเมนูที่2นะครับที่เรานำมาเสนอกันให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ให้ลองไปทำตามกันดูเพื่อสุขภาพที่ดีของเพื่อนๆทุกคนยังไงถ้าชอบใจเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเผื่อวันหน้าจะมีเมนูดีๆเมนูเด็ดๆเอามาให้เพื่อนๆลองทำไปทานกันอีกเพื่อสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้าสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายก่อนละกันกับเมนูข้าวต้มไก่ดอกกะหล่ำนะครับตอนนี้ก็ขอชิมก่อนละกันและเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะบ๊ายบาย